มีบางคนเคยกล่าวไว้ว่า ในถ้ำภูเขาไฟนั้น มีโปเกมอนชนิดอาศัยอยู่ โปเกมอนตัวนั้นสามารถทนกับความร้อนได้ มีชื่อเรียกว่า ฮีทราน มีบางคนได้กล่าวไว้ว่า ภายใต้ท้องฟ้านั้น มีโปเกมอนที่เป็นนกที่มีเหล็กห่อหุ้มร่างกายของเขา และใช้ปีกที่ห่อหุ้มไปด้วยเหล็กนั้น โจมตีศัตรู และจัดการศัตรูที่เป็นเหยื่อของมัน โปเกมอนตัวนี้มีชื่อเรียกว่า สกาโมลี่ ก็คือยุคสมัยแห่งโปเกมอนเหล็กที่เราจะมาจัดการใน meta ในรอบนี้ การร่วมมือกันระหว่างสกาโมลี่และฮีทราน และเดียวกา จะเป็นยังไงไปดู เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะว่า ดวงใครจะเปิดได้บ้าง แต่เราก็ไม่ได้เห่อ เราไม่ได้พูดถมถุยใคร เราไม่ได้เห่อจริงๆ แต่ก็อย่างว่าแหละนะ พี่มีสีทองก็ไม่ คิดว่าคนอื่นจะมีเยอะขนาดนี้ แต่ก็ไม่ได้เห่อ พูดตามตรงนะ พูดตามตรง เนี่ย เขาเป็นอะไรอ่ะ เขาเป็นต่อสู้ เราเล่นเร็วเลยดีกว่า เราเล่นเร็วเลย เรา เรา เราเล่นเร็วเลยดีกว่า ลูคาริโอด ลูคาริโอดโดนเราตีนะบอกเลยนะ โดน โดนนกเหล็กเราปีกกระแทกไงนะ เมทัลอาร์ม ไหนแขน ไม่มีแขน อ้าว ลูคาริโอด โดนตีปีกเด้อ ลูคาริโอดเนี่ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เกมไว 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 ทุกคนเกมไว ไปเลย แขน แขนเหล็ก เบ่งโทสะ เรียบร้อยฝ่ายลง <laughs> เรียบร้อยครับ เกมไว เออ มันไม่มีแขน มันมีแขนที่ไหน ไหนแขนอะ อะ ถ้า ถ้าใครรู้ว่าแขนมันอยู่ไหนอะ บอก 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 บอกผมมาได้ ผมพร้อมที่จะ เขาสับออก ใส่หมวกสะท้อน ตียี่สิบ อ้าว อ้าว ฝ่ายตรงข้ามนี่ซวยนะ พูดเลยนะว่าซวยนะ สวยนะอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้อันนี้สวยนะ เรียบร้อยครับ เกมไวเกมไวอีสปอร์ตเกมไวอีสปอร์ตเก็บเก็บเรียบอะเก็บเรียบอะลูคาริโออะเก็บเรียบบอกเลย โดนเก็บเรียบแน่ลูคาริโอโดนโดนโดนสองแขน สองแขนเหล็ก <laughs> สองแขนเหล็กโอ้โห เฮ้ย ชื่อท่านี่ก็สรรหาซะเหลือเกิน แจ๊บอ๋ออันนี้ยังโอเคชื่อท่ายังโอเค คุณต่อยแน่นอนครับ ทำไมมันมันก็ง่ายเกินนะ แน่นอน ใช่แล้วเป็นการ stream เพื่อดูดดวงผู้ชม จริงๆอ่ะ ไลฟ์เนี้ยจริงๆเราสร้างขึ้นมาเพื่อดูดดวงคุณผู้ชมทุกคน เขาเป็นอะไรเขาเป็นเหล็กเหมือนกันอ้าว เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะ
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะเหล็กอย่ามาหาเหล็กกันกันเดี๋ยวนี้ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ ไม่งั้นมันจะทับลาย ไม่งั้นทับลายนะเสือสองตัวเนี่ย ดึงการ์ดออกมาเลยขอสะท้อน เออเรียบร้อยครับเรียบร้อยนี่เลย เรา แน่นอนอ่ะ เขาเขาโดนอ่ะ <laughs> เออดูที่ชื่อท่าอะไร อ๋อโอเค Heavy Impact อ่าอ่าโอเคโอเคไอ้นี่ยังปล่อยได้แต่ไอเนี่ยมันแปลกๆ <laughs> Metal Arm เนี่ย Arm สองแขนด้วยนะ แปลกๆละ เขามีเดี่ยวก้า เรามีเดี่ยวนี้ เราโดน ตีปีกไปก่อน เฮ้ยฮีทานบอกขึ้นบ่ มันบอกขึ้นเลยดอ เรา เราว่าเราตีเพื่อทำการกดดันให้ฝ่ายตรงข้ามก่อนดีกว่า เรา อ่ะกดดันไปก่อนตีห้าสิบ เราก็จะเหลือ เราโดนกระท้อน เขาตีสามสิบเพิ่มสอง energy เราว่าเราเราเราน่าจะตีแบบไม่หยุดยั้ง ตอนนี้เราเรามีฮิวอยู่บนมือ เขาสับ เขาสับเราก็เอามา สับก็สับ งกไง ไม่ ไม่ ไม่ยอมติด งก ยี่สิบ มาหน่อย เรา เราจะเหลือสามสิบ หมูเด้งมันไม่ขึ้นเหรอ อ้าว มันไม่ขึ้นเหรอหมูเด้ง อ๋อ เราลืมติด แป๊บนึง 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 ไม่รู้หมูเด้งมันไม่ขึ้น มันหมด เอาส่งหมูเด้งมาเหรอ มัน ใน Streamlabs มันไม่เด้งอ่ะ ไปโดนไปห้าสิบ เนี่ยเราจะเล่นอย่างนี้แหละ ตีกันไปตีกันมา ใช้สองแขนเหล็กเรา โอ้ย มีภูคูลิน เมทัลภูคูลิน เฮ้ย เด็กเหมือนเราปะเนี่ย เด็กเหมือนที่เราทำลงช่องเราหรือเปล่า อาตีมาห้าสามสิบ เรา เราสับออก เราไม่ยอมให้น้องนกเรา เราม่องหรอก ไปเลย ตีปีกมหาปลัย ก่อเหล็กพิทักษ์ธรรม เรา เราโดนร้อยหนึ่ง อ๋อ แขน แขน โทษ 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 พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ แขนเหล็กมาโห อ๋อ มโนภาพ อ๋อ โอ้โห แขนเหล็กมโนภาพ สุดยอดชื่อตั้ง ไอแขนเหล็ก แปดสิบ สะท้อน ไป นก นกน้อย นกน้อยโผบิน เราอะเรา ซาคากิขึ้นหน่อย ถ้าซาคากิขึ้น เราขี้เกียจไปเสี่ยงดวงว่าเราจะต้องโดนหลับอะ บวกยี่สิบ อ่ะ อันนี้วัดดวงแล้ว อันนี้เริ่มวัดดวงแล้ว เอ้ย ซาคากิขึ้นก็ไม่วัดนะ ซาคากิเราขึ้นนี่คือไม่วัดดวงเลยนะ ไป ลอง โดนสะท้อนไป ขอ ขอหัวรอบเดียว ถ้าเราได้หัวเราจะไม่แตก จริง เรา มั่นใจ มั่นใจว่าเราจะไม่หลับ เราจะไม่หลับยาว เราเจอ Steel Tackle จู่โจมด้วยเหล็ก ไง สุดยอดการแปล การแปลเกรดสามเลยนะ บอกเลย การแปลภาษานี่เกรดสามเลยนะพี่ บอกเลย เรา เราต้องโกงความตายอ่ะ เฮ้ย เราชนะแล้วนะ หรือเปล่าวะ เฮ้ย เราชนะดิ เราชนะ เราชนะแล้วทุกคน เราชนะแล้ว เขาใช้วิธีนี้ เขาไม่กล้าเสี่ยงทายกับดวงชะตา เขาพ่ายแพ้ต่อดวงชะตาของเขา เรียบร้อย เรียบร้อย เขาย่อท้อต่อดวงชะตา ถ้าเขามั่นใจในดวงชะตาเขาอ่ะ ภูคูลินเขาอ่ะ มีสิทธิชนะเลยนะ แต่ นายแพ้แล้วแหละ นายยอมแพ้ต่อดวงชะตายังไงล่ะ ไปเลย อ้าว แป๊บหนึ่งนะ มัน มันจะเสมอไหมอ่ะ <laughs> มันจะเสมอไหมเอ้ย มันจะเสมอไหม มันจะเสมอไหม ลองดูป่ะ ลองดูป่ะ เอ้า <laughs> เฮ้ย จะตีก่อน มันจะเสมอไหมอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เหตุการณ์เมื่อกี้ ถ้าหาก ไม่งั้นก็เสมอไปแล้วนะ เขาเป็นอะไร เขาเป็น เขาเป็นเหล็กอีกแล้ว ทำไมอะช่วงนี้คนเล่นเหล็กเยอะ อุ้ย เรา เราได้นกตีปีก เราได้นกตีปีกอะ เราได้นกตีปีก เราลงตัวเดียวก่อน เดี๋ยวเขา ซาบีน่า ให้เราไปอยู่หลังอยู่ เต้นกับอะไรครับ อ้าว ทำไมวันนี้มันมาฮิตเหล็กกันวันนี้วะ งง ทุกวันนี้ไม่ได้เจอเหล็กนะ ทำไมพอไลฟ์สดนะมันฮิตเหล็กกันขึ้นมา เหมือน เหมือนกับตอนแรกที่ไลฟ์ ไลฟ์สดเด็กจากการดักไล เจอแอนตี้ดักไลทั้งวันเลย เจ็ดสิบ ตีปีก ปีกกลางเฮิร์นไปไม่มีวันแผ่วปลาย เขามีสับออกหรือเปล่า ถ้าเขามีสับออกอะ ถ้าเขาเล่นสับโปเกมอนออกแล้วเอา แล้วเอานกเหล็กมา เอ้ย เขาเล่นกับฟอสซิลกันเต็มเลยอะ เราตกเทรนเหรอ เราตกเทรนใช่บ่ ฮิวยี่สิบ เรา เราตีปีกเขาไปอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณ น้ำโม ส่งดอกกุหลาบ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ส่งดอกกุหลาบ มันไม่ค่อยแจ้งเตือนอ่ะ เราก็ตีปีกไปก่อน แป๊บนึง เราตีปีกไปก่อน เขาน่าจะตีเรามา ถ้าเรา ถ้าเราโดนซาบีน่า ถือว่ากำไรเรานะ มีซาบีน่าไหม ไม่มี โดนสะท้อน ยี่สิบ อ่า เราตีเขาแน่ ห้าสิบพอดีเลยเหรอ เราถอยน้องมาก่อนดีกว่า เราถอยน้องมาก่อน เราถอยน้องแล้วก็ดอนมาเลย แล้ว ไป เพิ่มเติม Energy โอเค ติด เราถอยน้องมาก่อน เราไม่อยากเสียแต้ม เรารักน้องยิ่งชีพ แหมเขามาแล้ว โอ้โห Ability นี่เอาเรื่องอยู่นะ อย่าได้หัวได้ไหม โอ้โห ได้หัวทีอ่ะดีไม่เข้า พูดเลยนะ โอเค เขา เขาไม่รู้ว่าเรามีซาคากิบนมือนะ ถ้าเขารู้อ่ะ เขาหนาว เพื่อนนายไม่รู้เหรอว่าเรามี อืม ไป <coughs> เรามีซาคากินะเพื่อน เรียบร้อย เซอร์ไพรส์สิ สิบ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ไง กลัว ฉันกลัวเหลือเกิน ฉันกลัว เขาจะได้หัวแล้วเราจะตีไม่เข้า ได้ ได้หัวทีเราร้องเลยอ่ะ พูดเลย ร้องเลยอ่ะ อื้อหือ ดึงการ์ดก่อน ไม่ใช่ดิ ถ้าเราทอยไม่ได้หัวนี่หว่า เราติด โอ้โห แล้วเราจะเอายังไงมันให้ลง มา วัดดวงมา เด็กดวงกุดเหรอ อย่าหัว ก้อย ก้อย ก้อยให้หน่อย ขอร้อง ขอร้องเถอะเพื่อน ก้อยให้หน่อย ถือว่าเราก็เป็นเหล็กเหมือนกัน เราอย่า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เราอย่าตีกันเลย เราก็เป็นเด็กเหล็กเหมือนกัน จั่วสอง ถ้าหลังจากนี้มันออกแต่หัวอย่างเดียวเนี่ย อันนี้หัวร้อน อันนี้ อันนี้น่าจะร้อน เราน่าจะร้อน หัวเราน่าจะร้อน โอ้ เสื้อใหญ่ ชามกระเบื้อง ชามตาไก่ก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ แปดสิบ ลีฟ เราต้องกระจายความเสี่ยง ไม่งั้นจะเสี่ยงเกินไป เสื้อคลุม ขอหน่อย อย่า อย่าหัวก็พอ อย่าหัวก็พอครับ ไม่ขออะไรมาก ขออย่าหัวก็พอ ไม่ อืม หืม งานหยาบและอันนี้งานหยาบ หยาบ งานหยาบ เขาต้องเอา ขออย่าหัวต่อไปเราไม่ขอหัว เราไม่ขอหัว เราขอก้อย รอบต่อไป พลังจงสถิต โดนสองแต้ม มา เรา ขอ อะ ขอร้องครั้งสุดท้าย อย่าหัว ขอก้อย
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มา
เรียบร้อย ดวงมันเป็นของเรา แน่นอนครับ เกือบ เกือบแตก เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะมังกรตัวนี้ไม่ใช่มังกรไดโนเสาร์ตัวเนี้ย ป่วนใช้ได้เลยนะ โห เขาก็ป่วนใช้ใช้ได้เลยนะเด็ก มันมันเป็นอะไรทำไมคนเล่นเยอะเห็นมาหลายหลายตาแล้วนะ ตัวหลังเขามีกบ แต่ตัวหน้าเราก็ เดียวก้ากับแมงปอยังไม่มีแมงปอเลยครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราไม่มีแมงปอนี่เลย <laughs> ประเด็นมันไม่ได้อยู่ว่า <laughs> อยากลองไหมอยากลอง แต่ไม่มีแมงปอไม่ได้อะ ดวงไม่มีจริงนะแมงปอไม่ออกสักตัว คือแมงปอเราดวงไม่ออกเลยอะ ลองแล้วครับ ลองแล้วลองแล้ว อุ้ย ไปไปไปดูหน้าช่องเรา เราทำเราทำกับเบโลลิงก้าไว้ เอ้า อย่าออกหัวสิก้อย เออ อย่าออกหัว โอ้โห เราเริ่ม turn แรกแล้วเราโดนตีแบบนี้มันไม่ดีเท่าไหร่อะ โอ้โห ไม่ดีแล้ว แทนที่เราจะได้ เราจะได้ตีฟรีเขา อุปกรณ์ก็มีแต่อันนี้ สักคาซึมิเขาคง อ่ะ คาซึมิเขาคงไม่เรียกว่า เขาคงไม่ภักดีขนาดนั้น อ๋อโอเค ไม่โดนคาซึมิแล้ว มีสิทธิ์ เอ้ย รอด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  ถ้าไม่โดนคาซึมิอะรอด อ่า ชาวเวอร์ โห โดนคาซึมิ ตาแรกอะ เกม เกมเสียเลยอะ เอามา เรา เราขอฮิวได้ไหม ถ้าฮิวเราขึ้นอะ ขอฮิวขึ้นหน่อยได้ไหมอะ อืม คิวไม่ขึ้น วัดใจ สิบ damage วัดใจ สิบ damage วัดใจครับ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึง จะหนาวเหน็บ ไม่โดน ไม่โดนซาคากิแล้ว X Speed ออก เราโดน X Speed ออก เราโดน สามสิบ เหลือ สิบ เรา เราไม่อยากใช้แฮะ เราอยากเก็บนกไว้ก่อน สิบ กลับมาก่อนลูก กลับมาก่อนลูก นก นกน้อย ขอเติม energy ก่อน นกน้อย ขอร้องล่ะ อย่าโดนอะไรที่พิสดาร อย่า อย่า เออ อย่าโดนคาซึมิ <coughs> อย่าโดนคาซึมิพอ มานาฟี่ เวลาจะหมดแล้ว เร็ว คุณต้องจัดจานแล้ว โอเค ชนะ โอเคครับ ชนะ เรียบร้อย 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 ชนะแล้ว ชนะแล้ว เออ ชนะ ชนะ โอ้ย อื้อหือ เบ่งกล้ามาตอนเนี้ย เรียบร้อยครับชนะ โอ้โห เฮ้ย เด็กเหล็ก อันนี้เก่ง เก่งมากเลยนะ ต้น ต้นเกมก็ไวได้อะ เก่ง สำหรับเด็กนี้เก่งมาก นี่เลย เราในที่สุดวันนี้ เราก็ สี่สิบห้า วินเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน สุดยอด สี่สิบห้า win ด้วย deck เหล็ก อันนี้คือ deck เหล็กฮีทานของเรา เรา เราจะใส่สกาโมลี่สอง ใส่สกาโมลี่เพราะว่าสกาโมลี่มีความสามารถในการบวกพลัง สามสิบ ถ้าหากติดอุปกรณ์เป็นโปเกมอนที่เราเอาไว้เริ่มคนแรกก็ได้ คนสองก็ได้ ทำให้ตั้งบอร์ดได้ไว ฮีทานคือโปเกมอนที่เราเอาไว้ combo กับเดียวก้า ด้วยความสามารถของฮีทานก็เรียกว่า ทุกครั้งที่เราตีมันอะใช้ใช้ท่าเนี้ยจะเสียเลือด ยี่สิบ แต่ได้พลังโจมตี หนึ่งร้อยสิบ ถือว่าเป็นการที่ไวมาก อ่ะ ต่อมาเดียวก้าก็เอาไว้ปั๊ม Energy ให้เพื่อนๆน้องๆฝูงๆให้ฮีทานโดยเฉพาะ ต่อมาใส่ฮิล ฮิลเอาใส่ไว้ยื้อ โปเกบอลใส่ไว้สอง ผ้าคลุมใหญ่ใส่สอง หมวกกันน็อกใส่สอง โปรเฟสเซอร์ใส่สอง ซาคากิใส่สอง ลีฟใส่สอง ไซรัสหนึ่ง ดอนหนึ่ง ดอนนี่คือการ์ดที่สำคัญเราเอาไว้ย้าย Energy ไว้ใช้ในเวลาฉุกเฉินหรือคับขัน นี่แหละ deck เหล็กของเราสำหรับวันนี้ผม ToiHai ก็เรียกว่าขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกันครับ